คุณยิ่งยงเลิศกิจไพศาลชี้นำเคลื่อนไหว และท่านที่จุดเทียนเพลิงผู้เพิ่มความสว่างกับผู้ลงทุนได้เมฆ น้อมบดีสิริวิทยาลัย ได้มอบถวายผ้าไตรบังสุกุลณโอกาสนี้ครับ
การมาตรการจัดการอย่างไร
จริงๆในเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ จัดระเบียบนะครับแม่ค้าหาบเร่แผงลอยแล้วก็ คนที่เข้ามาเพื่อจะจำหน่ายจ่ายแจกวัตถุมงคลนะครับเราก็มีการประชุมแล้วก็มีการหารือในส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการมาตรการเนี่ยเราก็จะให้เจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปกครองเข้าไปดูแลแล้วร่วมกับเจ้าหน้าที่ของมหาลัยขอนแก่นนะครับเข้าไปดูแลไปกวดขัน เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับก็มีบางส่วนที่ไม่เข้าใจ นะก็มีการวางแผงแล้วก็จำหน่ายจ่ายแจก รูปภาพของท่านหลวงพ่อบ้างนะครับแล้วก็ สินค้าอื่นๆบ้างนะครับเราก็ได้ไปตักเตือนแล้วก็ให้เขายุตินะฮะในการจำหน่ายจ่ายแจกทั้งหมด วันนี้นะครับหลังจากที่เหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเราก็เพิ่มเจ้าหน้าที่ลงไปนะครับวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของเทศกิจเทศบาลนครขอนแก่นเข้ามาร่วมนะครับเพื่อดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดของแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับรวมถึงการจำหน่ายจ่ายแจกวัตถุมงคลด้วย วันหนึ่งจะมีกำลังเสริมเข้ามาสิบนายทุกวันนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปด เป็นต้นไปครับครับ
ถ้าหากประชาชนมีความประสงค์ที่จะต้องการพิมพ์ภาพแจกอย่างเงี้ยต้องมาติดต่อ
ติดต่อได้ครับติดต่อที่กองอำนวยการนะครับแล้วเราก็ให้แจกตรงที่เราจัดไว้ก็คือหลังจากที่มากราบสรีระสังขารหลวงพ่อแล้วเนี่ยนะครับท่านเดินออกไปท่านก็ได้รับแจกของที่ระลึกทั้งหมดเลย นะครับตอนนี้ก็จะมีรูปภาพมีหนังสือที่ระลึกมีแผ่นพับ นะซึ่งมีประวัติมีกิจกรรมต่างๆของหลวงพ่ออยู่ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถรับได้ครับ
มีคนมีคนที่จะนำมาแจกแบบนี้เยอะหรือยังคะ
มีครับมีแจ้งเข้ามาทุกวันครับมีแจ้งเข้ามาทุกวัน คือตรงนี้เราต้องจัดระเบียบนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เราต้องจัดระเบียบเพื่อความเรียบร้อยนะครับ จะไม่ได้เป็น เหตุการณ์ที่มีอะไรแทรกเข้ามาแล้วทำให้เสียการ จัดโดยภาพรวมนะครับครับ
อาจารย์คะ เมื่อวานเนี่ยค่ะที่เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไป
ครับ
มันยังมีบางจุดซึ่งอยู่หลังโรงทาน
ครับ
หอศิลป์นะคะมีการขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึกเป็นพวก
ครับ ครับ
ผ้าไทยอะไรพวกนี้ค่ะณเวลานี้ยังให้ขายได้อยู่ไหมคะ
ไม่ครับ คือคือเมื่อวานนี้นะครับมีส่วนหนึ่งที่ประชาชนที่เขามาร่วมงานเกษตรภาคอีสาน จริงๆอ่ะเขาเขาจะมาเกษตรภาคอีสาน นะแต่เกษตรภาคอีสานมันจะเริ่มวันที่ยี่สิบห้ามกราก็เลยถือโอกาสนะครับ นะมาวางสินค้าที่นี่ก่อน ทีนี้เมื่อเขา ไม่รู้ว่าเราตักเตือนเราห้ามนะครับ นะเขาก็มาวางแต่เมื่อวานนี้เราก็ได้ได้ปรามแล้วครับ ได้ทำความเข้าใจแล้ว นะเสพิษก็ลงลงมือเองเมื่อวานเนี่ยฮะฮะครับ
ทีนี้ก็คือวันนี้เข้มงวดแล้วว่าห้ามมีไม่ว่าจะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับระวางกำลังแล้วก็ตรวจตาที่เขาวางตำแหน่งที่เขาวางขายอ่ะเมื่อวานเนี้ย
ตั้งไหน
นะเมื่อคืนนี้เราก็ดูแล้วดูตลอดเวลาครับ
คำว่าพื้นที่จัดงานเนี่ยหมายถึงว่ารั้วมหาวิทยาลัยทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับรั้วมหาวิทยาลัยครับคือภายในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยจะไม่มีการจำหน่ายหรือขายวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะครับไม่มีนะครับ นะถ้าเห็นที่ไหนให้แจ้งนะ มหาวิทยาลัยทราบเราจะได้ไปดำเนินการเพราะว่าในส่วนนี้เราก็ระมัดระวังนะครับเกรงว่าคนที่ไม่เข้าใจเราเนี่ยก็จะถือโอกาสเนี้ยเข้ามาฉวยโอกาสนะครับ นะเอาหลวงพ่อเนี่ยมามาหากินนะครับมาฉวยโอกาสจำหน่ายวัตถุมงคลสิ่งของต่างๆซึ่งมันก็มีข่าวมาทุกวันนะครับว่าจะมีคนโน้นมาคนนี้มานะครับเราก็ดูแลเต็มที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ ความเรียบร้อยนะฮะในการจัดงาน
จะมีมาตรการขั้นสูงไหมครับ
ครับ
ถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่ ให้ออกไปแล้วก็ยังกลับมาอยู่ครับ
ดำเนินการเลยครับ ถือว่าเป็นการบุกรุกสถานที่นะครับนะดำเนินการครับ
ค่ะ
จะต้องดำเนินการครับ
อาจารย์คะช่วยเน้นย้ำเรื่องพื้นที่ที่เราต้องห้ามทั้งหมดด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พื้นที่ที่ห้ามจำหน่ายแจกแจกวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ เราห้ามในพื้นที่มหาวิทยาลัยทั้งหมด นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เขตการศึกษาพื้นที่ของมหาวิทยาลัยที่ดูแลอยู่อันนี้เราจะปรามและห้าม นะส่วนท่านจะไปวางที่อื่นยังไงเนี่ย ก็ให้ สภ.เมืองเขาดำเนินการนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายไหมอะไรยังไงไหมกีดขวางการจราจรไหมอะไรก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่ที่เขาจะดำเนินการได้
แล้วสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่วัตถุมงคลล่ะคะอาจารย์
คือคือข้างในเราไม่ให้จำหน่ายนะครับ
อืม
คุณจะไปจำหน่ายที่งานเกษตรก็ได้เพราะว่าเขาจัดบล็อก นะฮะสำหรับที่จำหน่ายสินค้าต่างๆได้อยู่แล้วอันนั้นคือจุดประสงค์ของเขานะเป็นสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองหรือสินค้าพวกผ้าหมงผ้าไหมอะไรเนี่ยนะที่เกษตรเนี่ยงานเกษตรเขาจัดบล็อกให้ตรงนั้นน่ะทำได้
หากมีประชาชนที่เหมือนกับว่าเขาไม่รู้แล้วเขามาวางขายเสมือนหนึ่งว่าเป็นการฝ่าฝืน
อ๋อเราเราเราจะไปแนะนำเขาครับ นะแนะนำเขาว่าตรงนี้เนี่ย เราทำเพื่อหลวงพ่อนะครับใครจะมาวางก็คือให้ฟรีนะไม่มีการขายไม่มีการซื้อไม่มีการขายนะครับทุกอย่างนี่ฟรีหมดนะครับแม้แต่รถรับส่ง นะจากจุดต่างๆจากลานจอดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟรีทั้งหมดนะครับเราทำเพื่อหลวงพ่อทั้งหมดเลย นะไม่มีการจำหน่ายไม่มีการเก็บตังค์ นะครับแม้แต่เข้ามานั่งข้างในเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าภาพ นะเราก็จัดที่ให้ นะให้นั่งได้ฟังสวดอภิธรรมได้อันเนี้ยฟรีหมดนะครับใครจะแอบอ้างว่าไปนั่งข้างหน้าหกร้อยไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับยืนยันว่าเราไม่ไม่ทำเด็ดขาด
แล้วโทษสำหรับคนที่ฝ่าฝืนในการที่เอานำสินค้ามาจำหน่ายในพื้นที่มหาลัยขอนแก่นล่ะคะ
นะ เราจะทำความเข้าใจนะครับ เราเราจะไม่ใช้มาตรการที่แบบ ต้องต่อว่าต้องอะไรกันคือเราจะทำความเข้าใจให้เขาเข้าใจว่าเจตนาของเราจะเป็นแบบนี้ นะครับต้องให้ความร่วมมือกับเรา นะถ้าไม่ให้ความร่วมมือเราก็จะให้เชิญเจ้าหน้าที่ นะเข้ามาช่วยเจรจา ยังไงก็ต้องขอความอนุเคราะห์นะครับว่าอันนี้เราทำเพื่อหลวงพ่อนะ ทุกคนก็ รักเคารพหลวงพ่อ นะผมหวังว่าทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือดีหมดครับ นะไม่มีใครฝ่าฝืนที่แบบ เราเตือนแล้วท่านก็ยังไม่ฟังอะไรแบบนี้ไม่มีครับเมื่อวานนี้เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ นะเหตุการณ์เมื่อวานนี้
อาจารย์คะ ภาพรวมของงานทั้งหมดนะคะตั้งแต่เริ่มมาจนถึงวันนี้เรียบร้อยดีไหมคะหรือว่ามีปัญหา
ครับ โอ้โหเรียบร้อยดีมากครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าสามปีที่แล้วคือปีห้าแปดเนี่ย คนเนี่ยแบบ ไม่มีการจัดระเบียบจะเข้าทุกทิศทุกทางนะวัน งานในช่วงยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเรามีการประชุมมีการวางแผนมีการประมวล เหตุการณ์จากปีห้าแปดเป็นบทเรียนแล้วก็มา เอามาเป็นแนวปฏิบัติในการแก้ปัญหาในปีนี้นะครับ สังเกตว่าทุกคนเนี่ยพยายาม ทยอยเข้ามาไม่รวมกันมาทีเดียวทั้งหมด ซึ่งปีห้าแปดที่ผ่านมาเนี่ยจะมาแบบ ไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าไม่มีอะไรเลย นะปีนี้เราจะมีการลงทะเบียน นะเป็นหมู่เป็นคณะเราก็จะจัดเป็นหมู่เป็นคณะค่อยทยอยเข้ามานะครับไม่งั้นเนี่ย ประชาชนที่เข้ามาก็จะยืนเข้าแถวนาน นะครับสังเกตว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรก นะประชาชนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็จัดการได้ง่ายขึ้น นะครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ให้ข่าว นะ ทำให้การจัดงานครั้งนี้มันสะดวก นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นครับ
สุดท้ายในภาคประชาชนครับอาจารย์เมื่อวานนี้มันมีคลิปที่ออกมาในโลกออนไลน์ว่า ยังมีประชาชนบางส่วนที่ตอนรับของแจกที่โรงทานเนี่ยยังไม่ได้ต่อแถว แล้วก็บางคนเนี่ยเอาถุงมาใส่ของจำนวนมากเนี่ยอาจารย์อยากฝากอะไรถึง
อืม อ่าคือคือวันนี้นะครับก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่นะ ทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับ ให้จัดระเบียบ นะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น คือเมื่อวานนี้เป็นวันแรกอาจจะ ยังไม่เห็นเหตุการณ์ที่ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างอย่างไรเขาไม่ได้เตรียมตัวนะครับวันนี้คาดว่าจะเรียบร้อยขึ้นครับวันนี้เป็นต้นไปครับจะเรียบร้อยขึ้นครับครับ